อยากกินทุเรียนที่เขาปลูกในลาวอ่ะ เดี๋ยวไปลองกินกัน
ใหญ่กับหัวบ่อย
ส้มปลาอยากกินปลาเยอะแยะเลย ร้านนี้มีครบเครื่องเลย หอมมาก ซอสพริกนิดนึง สั่งเนื้อขาลายมาเพิ่มด้วยจิ้มเนื้อเข้าไป ไม่รู้ว่าชื่อจริงผักอันนี้ชื่อว่าผักอะไรก็เรียกผักแมงแคงอ่ะ ทุเรียนไทยในลาว คำม่วนอีกสองร้อยกิโล เราเลยไปคำม่วนเลยไหม ข้างหน้าก่อสร้างกรุณาแล่นช้า ริมโขงฝั่งนู้นนครพนมนี่ยำจีน
อันนี้ต้องเลือกเองปะ
ระหว่างกินยำจีนตำข้าวเปียกก็มาเสิร์ฟสั่งข้าวมันไก่มาด้วย อืม สวัสดีค่ะทุกคนทริปนี้เราจะขับรถเที่ยวลาวใต้ไปหาอาหารท้องถิ่นกิน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกินนั่นแหละ <laughs> เที่ยวนิดหน่อย เราจะเริ่มเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์ขับลงไปทางแขวงบริคำไซแขวงคำม่วน สวรรณเขต สารวันจำปาสัก แล้วก็จะมีอีกสองแขวงของทางใต้ที่เรายังไม่เคยไปเลยก็คือแขวงอัตตปือแล้วก็แขวงเซกองพร้อมแล้วเดินทางกันจ้า เดี๋ยวเราจะแวะตลาดทุ่งขันคำ ไงที่จอดรถ ที่ฝากรถ โอเคเดี๋ยวจอดรถก่อนนะจ๊ะ ผลไม้เต็มเลย ปออยากมาลองกินทุเรียนไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีไหม
มีไหมล่ะ
โอ้ลิ้นจี่ มังคุด มีเงาะด้วย อะโวคาโดสวรส มะม่วงอันนี้ลูกใหญ่มาก อยากลองกินอ่ะ
เท่าไหร่รถสิบห้า
โลละสิบห้าพันสบายดีเลือกได้เลยบอก ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองกินกันไปดูดิ
ใหญ่กับหัวบ่อย ใหญ่กับหัว ลูกเป็นโลมั้งเนี่ย
เพราะว่าลูกนี้น่าจะเกินน่าจะเกินโลเอาไปลองดูไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
ลูกเดียว
หนึ่งกิโลครึ่งก็บอกแล้วว่าเกินโลจริงๆหนึ่งกิโลครึ่งเลยอ่ะลูกเดียวอ่ะอยากลองทุเรียนลาวอ่ะ
เมื่อกี้เจอแล้วร้านหนึ่งแล้วเดินดูก่อน
แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นทุเรียนในลาวหรือเปล่าแต่อยากกินทุเรียนที่เขาปลูกในลาวอ่ะ หมูยอ ใหญ่มาก ส้มแก้วมังกร ทางนู้นก็จะเป็นผักเป็นไข่เครื่องปรุง
เรามาแต่ไก่พุ่นนะปักซันพุ่นนะ
สตรอเบอรี่อ่ะ
ต่อบ่
สบายดีขายจังใดค่ะ
ตัวนี้แสนแปดเจ้า
อันนี้แสนแปดอันอันนี้เดี๋ยว
อันนี้เป็นขีดขีดละสามพัน
หนักตัวเลยเนี่ยน้ำหนัก
โลหนึ่ง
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 โอ้โลหนึ่งเลย
แสนละ
เอาเอาเพลง อันนี้น่าจะได้อยู่กินได้หลายวันเพราะว่าไม่ค่อยแดงมาก
เอาตัวนี้เนาะ
โดยย่านกินบะมวนให้มันค่อยๆแดงเนาะ
ค่อยๆเด็ดมันหนักก็ต่อ
เท่าไหร่ค่ะ
แสนแปดเจ้า
เอาเกลือบ่
อ่า โดยอุ้ยแม่ค้าให้เกลือด้วยขายดีเด้อ เม็ดกระถินแบบแกะแล้วก็มีเม็ดใหญ่ๆเลยอะส้มปลา อยากกิน อันนี้มันกินได้เลยบ่
ได้เลยล่ะ
จำข้าวเหนียวได้เลยเนาะโอ้โหดูดิ
เป็นแล้วเนาะ ชอบซี่โครงด้วย
นี่เขามีพริกให้ด้วยนี่น่ากินมาก
ชอบกินซี่โครงมากเลยอร่อย
แล้วรีวิวเพื่อนคนแล้วนี่จะได้ออก
<laughs> มีปลาเยอะแยะเลย โอ้ปลาสารพัดปลาเลยปลาเล็กปลาใหญ่ ปลาหลาด
ว่าเขามี
หอยแกะแล้วก็มีโดย <laughs> สบายดี อันนี้เป็นทุเรียนอยู่ไหนคะอยู่ปลูก
มาแต่ไทย
มาแต่ อยากชิมทุเรียนลาวแหม
บ่ได้เอามาจากเกลือ
บ่มี
แกนใหญ่
อ๋อ
แกนใหญ่เนื้อน้อย
โอเคขายจังใดค่ะ
ตัวนี้หกแสน
หกแสน
แสนขอบใจเด้อ
ขอบใจขายดีเด้
ติดตามเพจเจ้าตลอดเด้
อ ขอบใจ
เจ้าต้องมาอุดหนุนเพื่อตลอดนะคอยติดตามเจ้า
<laughs> สบายดีห้าสิบพันบ่ต้องถอน
เราให้เจ้าเลยสามสิบพัน
เลยขายดีเด้อ
เอาเอา
ขายดีเด้อขายมาได้แหละ
เจ้ายังจะน้อยจะค่อยติดตามเจ้าตลอดมาเท่านั้น
ขายดีค่ะ ขอบใจขอบใจ ปลาเยอะแยะเลยมีกบด้วย โอ้ปลา ปลามีหลากหลายพันธุ์มาก ข้าวเหนียว อันนี้มกอหย่างค่ะ
มกอีกอย่างนะครับ
อันนี้มุกมาแน่
หมกปลาแดก
เอาแม่
เอาไปลอง
มันน่าเสียบแน่นอน มกมกปลาแดกกว่านะ
คุณโอปอด้วย
อ๋อเคยเบิ่งบ่ ขอบใจ
เมืองในการท่องเที่ยว
ขอบใจ
ท่องเที่ยว
เด้อไหมคะ ขอบใจขอบใจ ดักแด้โอ้เห็ดเพาะ มีแมงอันนั้นด้วยอ่ะแมงตัวแบนๆอ่ะ <laughs> สบายดี แมงดาเป็นๆเลยอ่ะ หน่อไม้ อุ้ยร้านนี้มีครบเครื่องเลย ครบเครื่องเลยคือแกงได้เลยอ่ะน้ำยานางก็มี มีเห็ดมีหน่อไม้ ชะอม เดี๋ยวเราแวะกินเฝอกันหน่อย วันนี้คนยังไม่เยอะ วันนั้นมาตอนเที่ยงคนเยอะมาก มาแล้ววันนี้ปอสั่งเฝอไซส์ S ไซส์ S นี่ หกสิบพันกีบประมาณ เก้าสิบบาท หอมมาก พริกก่อนเลย ซอสพริกนิดนึง อืม ปอสั่งเนื้อขาลายมาเพิ่มด้วยจานละ สี่หมื่นห้าพัน กีบก็ประมาณ ประมาณหกสิบกว่าบาท ก็จะมีน้ำจิ้มแบบนี้ให้ด้วย จิ้มเนื้อเข้าไปอย่างนี้ ฉ่ำๆเลย เนื้อดีมาก น้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆ ลืมมะนาว
ขาดได้ไง ลืมเหมือนกัน แต่ที่ลืมกะปิไม่ได้เลยนะ ต้องใส่กะปิเลยนะ
เราใส่กะปิแล้วนิดนึง เพิ่มกะปิเพิ่มมะนาวเข้าไป แซ่บ ชิ้น พอใส่กะปิบีบมะนาวเพิ่มเข้าไปแล้วมันแบบ มันอร่อยขึ้นมากเลยอ่ะ จากอร่อยอยู่แล้วอ่ะ
อืม
น้ำจิ้มเนื้อขาลายเขาอ่ะ น้ำลายพุ่ง กินแล้วน้ำลายพุ่ง ผัก กับแจ่วจิ้มผัก หวานหวานมันมันถั่ว ลิสงนัวนัว อืมมีผักอันนี้ด้วย ผักแมงแคง ไม่รู้ว่าชื่อจริงผักอันนี้ชื่อว่าผักอะไรนะ แต่พอเรียกผักแมงแคงอ่ะ มันมีกลิ่นเหมือนแมงแคงอ่ะ นี่ จิ้มแจ่วจิ้มผักเข้าไป
ไม่มีกำไร
ก็เนื้อ เนื้อน่องลาย จิ้มน้ำจิ้ม อืม เผ็ดจิ้มเข้าไป อืมหนึ่งเม็ดไปเลยทีเดียวอืม จิ้มเข้าไป โอ้รถขายส้มผลไม้ เงาะ แก้วมังกรนี่มีปลาขายด้วยอ่ะปลาตัวเล็กๆอ่ะ
อืม
ขายพันปลาหรือว่าให้เอาปลาไปปล่อย
คันปลา
หรือซื้อไปปล่อยหรือ
คันปลาไหม
ยังไงอ๋อซื้อไปเลี้ยง ก็ทำถนนเสร็จแล้ว ตรงนี้คือถนนหมายเลขสิบสามจะมุ่งหน้าไปทางปากซันแขวงบริคำไซรอบที่แล้วแล้วก็รอบก่อนๆนู่นที่เรามาแบบ ถนนขับยากมากน้องพี่อุ๋ย
ยังไม่เสร็จ
แล้วตอนฝนตกนะโอ้โห เละตุ้มเป๊ะอะตอนฝุ่นนี่ก็ฝุ่นมากตอนที่เขาทำถนนอะตอนนี้คือถนนดีมากแล้วก็สวยแล้ว
น้ำลี
เมื่อกี้พออ่านว่าขวดน้ำแร่ <laughs> ดีนะพี่อุ๋ยอ่านให้
ใช่ไหม อ่านถูกหรือเปล่า
ขวดน้ำแร่หรือขวดน้ำลี
ไม่รู้แต่ว่า
นี่เลี้ยวซ้ายไปไซสมบูรณ์เดี๋ยวเราตรงไปไปปากซัน นี่ตอนเราไปภูหัวโล้นบริคำไซเอ้ย อ่าไซสมบูรณ์เราเข้าทางนี้ใช่ไหมซ้ายมือนี่
ใช่ ถนนเส้นนี้แหละ
บ้านท่าบัก
ท่าบก
ท่าบักหรือท่าบก
เห็น บี โอ เค เมื่อกี้อ่านภาษาอังกฤษ
เอาเหรอ
ท่าบก
<laughs> คือพยายามอ่านภาษาลาวไงไม่อ่านภาษาอังกฤษไง อ่า จะรีบกินทุเรียนตอนนี้เพราะว่าอีกสักห้าหกชั่วโมงจะได้กินน้ำชา <laughs> เพราะว่ากินทุเรียนเขาไม่ให้กินน้ำชานะจ๊ะ พอคิดว่าสักเว้นระยะห่างสักประมาณ ห้าหกชั่วโมงก็โอเคแล้วมั้งทุเรียนไทยในลาว อันนี้หกแสนกีบหกแสนกีบตอนนี้เรทที่ปอแลกมาเป็นเงินไทยประมาณเก้าร้อยบาทจะไปหาทุเรียนลาวได้ทุเรียนไทยมากินน่าจะไม่กรอบนอกนุ่มในหรอกน่าจะเป็นแบบสุกเลยอะ อืม เป็นแบบสุก หวาน หวานนำตามด้วยมัน นิดนึง แต่หวานนำเลยอ่ะ อืม แต่เม็ดเล็กจริง เม็ดเล็กมาก เนื้อหนา อันนี้แม่ค้าบอกว่า หนึ่งกิโล นี่แต่พอมันสุกมากๆ แล้วมันหอมแบบ หอมเหมือนน้ำตาลแล้วอ่ะ เม็ดเล็กมาก ว้าย
เริ่ม ถนนหมด
ถ้าทุเรียนลอยในรถนะ
โอ้โห
อืม
จอดเช็ดเลยนะ
แล้วอันเนี้ยไม่ใช่แบบกรอบนอกนุ่มในด้วย มันเป็นทุเรียนที่สุกแล้วอ่ะ
หล่นทีก็เละเลยนะระวังนะหลุมเลย เขาขี่ลงข้ากันวะเนี่ย
เอาอันใหญ่ไปให้ผู้หญิงแล้วกันจะเอาอันเล็กอ้าย อ้าย
หยอดหยอดไม่หยอด อ่าเป็นถนนคนขี่อย่างดีเลย
โอเค
ทางเรียบแล้วอ่ะ
เข้าสู่ถนนเรียบแล้ว ปากซันอีกเก้ากิโล คำม่วนอีกสองร้อยกิโล เราเลยไป
ว่า
ถึงคำม่วนเลยไหม
น่าจะได้อยู่นะน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ไปไปข้างบนเลยดีกว่า
ท่าแขกไหม ไปจนถึง วันนี้เราอาจจะถึงสัก ท่าแขกอ่ะพี่อุ๋ยขอให้พี่อุ๋ยอันใหญ่แล้วกัน
โอ้โห
อ
มาเอามา
ี
สักพูหนึ่งได้ไหม
ครึ่งหนึ่งเหรอ
มาทั้งหมดไม่ได้นะถือไม่ได้
ครึ่งนี้เหรอ
อ่าครึ่งเดียวก่อนเอาสักลูกหนึ่ง
เป็นไงพี่อุ๋ยชอบเพราะว่าถ้ามันสุกแล้วมันจะหวานพี่อุ๋ยกินหวานไงปอไม่กินหวานไงปอ
ชอบอยู่ โอ้
ปอชอบแบบกรอบๆ แต่นี้อ่ะสุก แต่ก็กินได้ มันหวานอ่ะ
หวานนำ หวานตามแล้วก็หวานปิดท้าย
หวานหวานบอก
ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะ
มันไม่หวานพี่อุ๋ยแต่ว่าหวานปออ่ะ
หวานนำหวานตามเนาะ
นี่แล้วกอง โหกองใหญ่มาก
เขาไปเล่นหรือ
กองนั้นอ่ะ เกือบเท่ารถอ่ะ บนเขาฝนตกแล้วนั่นอ่ะ
อืม
ใช่ไหม อืม
ไม่รู้ตกหรือเปล่าเจ้าเมฆอะติดภูเขาเลย
กำลังทำถนน
ทำ
ข้างหน้าก่อสร้าง กรุณาแล่นช้าๆ
ฝนตกด้วย
เฮ้ย อย่าเพิ่งตก
อย่าพึ่งนะ ไม่เลือกเลย
ถ้าฝนตกแบบนี้ก็น่าจะลื่นมากนะ เราน่าจะใกล้ถึงท่าแขกแล้วแหละ เพราะว่าเริ่มเห็นภูเขาหินปูนเยอะแล้ว อืมเขาเพิ่งเอาดินมาเท โอ้ ถึงท่าแขกแล้วจ้า เดี๋ยวเราหาที่พักแถวนี้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับ Center Point ท่าแขก เย็นนี้เราจะไปกินข้าวที่นั่นกัน นี่ติดริมโขง ฝั่งนู้นนครพนม
อันนี้
ได้ที่พักแล้วจ้า อืมเห็นแม่น้ำโขงเลย เห็นนครพนมด้วย สามสามศูนย์สี่
ข้าง
อ๋อ เราเลือกห้องสองเตียง ราคา หกแสน หกแสนหกหมื่นกีบก็ประมาณ ไม่ถึงหนึ่งพัน ประมาณหนึ่งพันบาทตามเรทที่เราแลกมาได้ ไป เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินข้างล่างกัน ไปเดินเล่นด้วย เซ็นเตอร์พอยต์ท่าแขก นี่อะไรอ่ะ
อืม
ฝอยๆนั่นอ่ะ
ไอ้มันเหมือนใบมะกรูดเลย
นี่มีแมงทอด
อ๋อเป็นแบบกับแก้มแบบ
อืม เป็นกับแกล้มแบบกรุบกริบ
เนื้อ เออใช่ของทอดของอะไรเขาน่ะเออ
มีอาหารตามสั่งก็มี ข้าวมันไก่ ผัดไทย ข้าวหมูกรอบ กะเพราหมู ร้านนี้มีปิ้งไก่ด้วย ร้านนี้มีส้มตำ ข้าวขาหมู ปิ้งจีนเหรอ อุ้ยยำจีน อยากกินยำจีนน่ะ ใช่ไหม เห็นมีป้ายอ่ะ อ๋อ นี่ โอเค เอายำจีนอยากกิน
เราต้องเราต้องเลือกเองไงเราต้องคีบเอง อันนี้ต้องเลือกเองปะ คีบคีบเองอะเนาะเออต้องคีบเอง
ขอบใจ นี่ด้วย นี่จะเป็นหอมไหม สาหร่ายผูกโบ
ข้อพวกนี้นี่พวกข้อนี้อร่อยนี่อันนี้อร่อยนี่
เอ้ยโอ้โหเอ้ยมองไม่เห็น
เออนี่อร่อย อันนี้อร่อย มันขายยังไงเนี่ย ขีดสามพันโอเค
ขีดละซาว
ขีดละยี่สิบพัน
เขาก็ไปทำให้สุกไม่ใช่บอกลวกลวกให้บอก
ลวกกันนะอ๋อ <laughs> แต่ว่าดิบไปกินที่เขาแหละ
<laughs> เอ๊หมึกสายไหม นี่ สี่ขีดแปด เลย นั่งตรงนี้ได้เนาะ คลายร้อน มาชิมยำจีนกันหมึกก่อนเลย อืมสาหร่ายปลูกโบ อันนี้น่าจะเป็นต้นหอม กับสาหร่ายปลูกโบ อืม สาหร่ายมันจะกรุบๆเข้ากับกับน้ำที่เขาใส่มากน้ำยำอ่ะ โดย ขอบใจมาแล้วจ้าระหว่างกินยำจีนตำข้าวเปียกก็มาเสิร์ฟ อืม คราวนี้ไม่รู้ว่าจะเผ็ดอะไรนะไม่รู้ว่าจะเผ็ดร้อนตำข้าวเปียกหรือว่าจะเผ็ดร้อน <laughs> ยำจีน อืม เราไปสั่งมาร้านข้างในนู่น สั่งข้าวมันไก่มาด้วย ไม่ อืม ข้าวมันไก่อร่อยอ่ะ
จิ้มดีไม่เคยกินจิ้มอย่างนี้
น้ำจิ้มไม่เหมือนที่ไหนอ่ะเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย สั่งข้าวมันไก่มาให้พี่อุ๋ยแต่ว่า ปอแย่งกิน อืม อร่อยอ่ะ แล้วหนังไก่เขาอ่ะพี่อุ๋ยชิมหนัง หนังไก่เขาอ่ะเป็นหนึบๆอ่ะ
ไก่บ้าน
อร่อย มือเลยแล้วกัน
จิ้มอร่อยดี
อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บคือบอกน้ำซุปว่ามันไก่อร่อยหอมควันฟืน อืมน้ำซุปมีรสชาติอ่ะ ออกเค็มๆหน่อย ดับกระหาย